วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้มาร่วมงานไว้อาลัยยายชาเถิดเทิงนะคะ ศิลปินตลกรุ่นพี่นะคะ และตอนนี้ก็อยู่กับนี่เลยนะคะ เรามาพูดคุยกับพี่เอ๋เชิญยิ้มค่ะ
สวัสดีครับผมนะผมก็เอนะครับเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานไว้อาลัยนะครับ ร่างไร้วิญญาณของ ยายชาเถิดเทิงนะชื่อในวงการที่หลายคนรู้จักเนาะวันนี้ก็เป็นคืนแรกในการสวดพระอภิธรรมนะผมก็ได้มาร่วมงานเพราะว่ารู้สึกจะสวดมา5 คืนนะครับเนาะแต่เห็นบอกว่าจะฌาปนกิจวันที่
ค่ะ
30 มกราคมนี้นะครับ
ค่ะ
ฌาปนกิจแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกมหกรรมตลกนะพี่น้องพ้องพี่ก็มาร่วมกันไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายครับยายชาศิลปินตลกครับท่านมาเสียชีวิตแล้วก็จะมีผู้น้องพี่มาช่วยกันร่วมงานกันจะมีดนตรีและมีตลกเล่นที่วัดรางหมันนะหลวงปู่แพ้วนะครับเราแค่พิมพ์ขึ้นเนี่ยชื่อปุ๊บเนี่ยขึ้นเลยวัดรางหมันหลวงปู่แพ้วขึ้นนะปักหมุดมาได้เลยนะวันที่ 30ฌาปนกิจครับคุณยายชาเถิดเทิงขอเชิญร่วมงานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณพี่เอ๋ค่ะพี่เอ๋เชิญยิ้มก็เป็นศิลปินตลกรุ่นพี่ที่หลายคนรู้จักนะคะโอเคค่ะ